สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ติดตาม Becky Family นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามน้องๆนะครับ ที่กดไลค์ให้น้องๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลย อีพ่อก็เป็นมือใหม่นะครับ เพิ่งเริ่มทำคลิปนะครับ ก็ยังไม่เก่งเลยนะ วันนี้พ่อจะให้ดูกิจวัตรของพ่อนะครับ เลิกงานมาเช้ามาพ่อก็จะมาเคลียร์หลังบ้าน กวาดหลังบ้าน แล้วก็ตักทรายเด็กๆนะครับ ก็จะมีสามกระบะนะ ตัก ก็จะเก็บทุกรายละเอียดนะครับ ถ้าตักไม่เกลี้ยงก็จะมีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นแล้วเด็กๆก็จะไม่ค่อยเข้านะครับ โดยเฉพาะตัวผู้นะ เขาจะไปฉี่ข้างนอกนะ พ่อเลยต้องเก็บให้ให้เกลี้ยงนะ เป็นว่าเก็บทุกรายละเอียดนะครับพ่อก็จะดึงภาพให้เร็วขึ้นนะ ตัก ตัก แล้วก็ตัก ก็จะมียกยก ตะแคงตะแคงนะ เพื่อให้ตักให้เกลี้ยงที่สุดนะครับ ใช้เวลาตักนี่ก็นานพอสมควรนะ ตักทรายนะ ต้องตักให้เกลี้ยงจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีเด็กๆนะ มาเดินไปเดินมา เมื่อกี้เดินมาก็จะชื่อโมนินนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จะกวาดเศษที่ร่วงนะครับ กวาด ต่อไปก็จะเข้ามา ทำความสะอาดภายในบ้าน เคลียร์ความสะอาดภายในบ้านครับ ก็จะเก็บเก็บเก็บ ที่ลับเล็บน้อง แล้วก็จะมีเด็กๆนะคอยเดินตาม คอยดู พ่อก็จะกวาด ก็จะมีเด็กๆ ตามอิริยาบถเขาเดินไปเดินมานอนอยู่บนคอนโดก็มี โดดลงมาแล้ว พ่อก็จะกวาด พ่อก็จะทำแบบนี้ทุกวันนะครับ ทุกวันเลย อีพ่อเข้างานดึก เลิกงานมาตอนเช้าก็จะมาทำแบบนี้ ทุกเช้าทุกเช้า ก็จะกวาดทุกซอกทุกมุม ปกติก็จะดูดฝุ่นนะครับ ดูดฝุ่นอาทิตย์ละสองครั้ง ก็จะดูดทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันพุธนะดูดฝุ่นแล้วก็ถูนะ ก็จะดู แต่ถ้า ไม่ พ่อก็จะพยายามกวาดทุกวันแบบเนี้ย เพื่อให้สะอาดไม่มีฝุ่นไม่มีขนเด็กๆก็จะยกเก้าอี้ออกมากวาดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เด็กๆก็จะมีโดดขึ้นโดดลง แบบนี้ทุกวัน กวาด อันนี้กวาดหรือปัดเนี่ย <laughs> ตกลงกวาดนะ โอเค ก็พ่อก็จะดึงภาพให้เร็วนะครับ ก็กวาดไปเรื่อยๆ เด็กๆก็เดินไปเดินมา กวาด เนี่ยแยมมี่มาละ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม น้องๆ กดไลค์ให้น้องๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อีพ่อก็จะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะ จะพยายามทำ คลิป ออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะ ก็จะมี น้อง ตัวหนึ่งอยู่บนเก้าอี้พ่อก็ต้องยกไปเก็บไว้ที่เดิม กวาดหน้าบ้านเสร็จแล้วก็มากวาดด้านหน้า นี่ กวาดก็ต้องเก็บ กวาดทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับ งานบ้านนี่กลายเป็นของ อีพ่อไปแล้ว เพราะว่า อีแม่ก็ทำงานเช้า เขาก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็ อันไหน ทำได้ก็ทำช่วยกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ เป็นหน้าที่พ่อไปแล้ว <laughs> พ่อก็จะกวาดแบบนี้ ทุกวัน ก่อนที่จะให้อาหารเด็กอะ กวาด กวาดทุกซอกทุกมุม เพราะว่าฝุ่นมันก็จะเยอะนะครับ แต่พ่อก็จะดูดฝุ่น อาทิตย์ละสองครั้งอะ ก็ พยายาม สะอาดให้บ้านน่ะสะอาด เพราะว่าถ้าไม่สะอาดก็กลัวน้องๆจะไม่สบาย กวาดเสร็จแล้วทีนี้ก็มาเตรียมให้อาหารเด็กๆ เด็กๆก็จะรู้เลย ก็จะมารอกันละ ก็จะมานอนรอ โดยเฉพาะมูนินนี่ นอนนอน จะมากันเรื่อยๆ ทยอยกันมา พ่อก็จะ บีบบีบอาหารให้ละเอียด เป็นอาหารเปียกนะครับ ของเนโกะ สูตรแมวโต สูตรแมวเจ็ดปี รสทูน่านะ เด็กๆจะกินรสนี้ คนอื่นจะไม่กินกันเลยนะครับ แกะใส่จานเตรียม มูนินจะขึ้นไปก่อน ก็ต้องยกลงมา อ่า อ่า ได้เวลากินแล้ว อ่า เอา ยามี่ไปไหน ยามี่ไม่มาต้องไปอัญเชิญมา กินไหม ไม่กิน กำ แกะให้กินแล้วไม่กิน ไม่หิวหรือยังไงครับ อ๋อ ให้คนอื่นกินแล้วกัน ก็กินกันไปเรื่อยๆนะ อันที่ว่างเปล่าก็คือว่าก็จะมีน้อง ก็กินอิ่มแล้วก็มีนี่ อนุมัมมี่นี่จะจะกินอิ่มที่หลังเขาทุกทีเลยนะ ทุกรอบทุกวัน หนูมัมมี่เนี่ยเป็นน้องเล็กสุด หางจะขอบขอบ พออิ่มแล้วพ่อก็จะมาเก็บจานรวมรวมรวมอย่างนี้นะ รวมจาน แล้วก็เอาไปล้างนะครับ ไปล้าง ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปน้องๆนะครับ กดไลค์ให้น้องๆนะครับ ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ พ่อจะพยายามทำคลิปออกมาให้ดู กันเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ ต้องขออภัยนะ บ้านอาจจะรกหน่อย รกหน่อยนะครับ พ่อก็มือใหม่ มือใหม่จริงๆเลย เพิ่งหัดเล่น แล้วก็เก็บจานล้าง เก็บจานล้างนะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันเลยอะที่พ่อต้องทำทุกวันเลย เลิกงานมาก็จะทำแบบนี้ ให้เด็กๆกินอาหารให้เรียบร้อย เสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้เอาจานใส่น้ำนะ เอามาลอง มาลองกันมด มดจะชอบขึ้น แล้วก็เทน้ำให้เด็กๆ นะ เสร็จแล้วครับ หนูอิ่มแล้ว อิ่มกันแล้วครับ ไปไหนกันหมดแล้ว แน่ อิ่มกันแล้ว ต้องขออภัยนะครับ บ้านอาจจะรกนะ เพราะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ แล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนสิ ใครเอาของเล่นออกมาเล่น อยู่ในห้อง กฎของบ้านนี้คือห้ามปิดประตู ห้ามปิดประตูทุกบาน <laughs> ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามน้องๆนะครับ